สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ไม่จบคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่า เวลาทำผมก็อยากจะให้รู้วิธีทำนะครับ ว่าทำแบบไหนตอนนี้ ในส่วนของสายไฟนะครับ ส่วนที่ไม่ใช้นะครับ ก็คือตัดออกนะครับ จาก มอเตอร์ปั่นหมาดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ reed switch นะครับ limit switch เครื่องอบปั่นหมาดตัดออกนะครับ สายไฟที่ตัดแล้วเดี๋ยวพันพลาสเตปไว้นะครับ เพราะว่า เราจะใช้อันเดิมก็คือมอเตอร์ ในส่วนของถังซักเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาต่อสายไฟนะครับ ตอนนี้ สายไฟก็จะมีอยู่ทั้งหมด3เส้นนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ ถ้าเกิดหนูกัดนะครับ ให้ต่อตามสีได้เลยนะครับ ไล่สีดูนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าที่หนูเข้าไปกัดสายนะครับ ไม่ยากนะครับ ไล่ตามสีแล้วก็ต่อตามสีได้เลยพลาสเทปพันไว้นะครับ ถ้ามีหลายสีก็ไล่เป็นจุดนะครับ ใกล้ๆนะครับ ถ้ามันกัดอยู่ใกล้ๆก็เราก็คิดว่าน่าจะเป็นเส้นใกล้ๆนะครับ มีหนูกัดเอาแมวยัดเข้าไปนะครับ <laughs> นี่นะครับ ก็จะใช้ลาน หน้าปัดอันเดิมนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ซักนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือก ปรับ หมุนช้าหมุนเร็วนะครับ ตัวนี้2ตัวไม่ใช้นะครับ ในส่วนของ วาล์ว เปิดน้ำทิ้งแล้วก็ ถังอบนะครับ ถังปั่นหมาดไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ เสียงนกเขานะครับ ที่ขันนั้น อันนี้คือท่อหดนะครับ ท่อหดก็คือจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ต่อสายไฟเสร็จก็จะใช้ไฟลนนะครับ มันก็จะหดเข้าไปนะครับ ไม่ยากนะครับ เครื่องซักผ้าก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ สายไฟต่างๆ ถ้าเป็นแบบ2ถังแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น10โล 11 12โลนะครับ อันนี้มันเครื่องเล็กนะครับ ประมาณ8โลนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะพันสายสีแดงเข้ากับสีแดงนะครับ แล้วก็ปัดกีนะครับ เชื่อม ด้วยตะกั่วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำในส่วนของ ที่ใส่สกอตไบรท์นะครับ ก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ ทำการบัดกรีนะครับ ให้ติดกันเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็พันพลาสเทปไว้ในส่วนนี้นะครับ ถ้า มีเฟกอ่อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้ก่อนนะครับ เฟกอ่อนเนี่ยมันจะกันหนูกัดได้นะครับ เป็นเฟกสังกะสีนะครับ แหย่เข้าไปแล้วก็ ต่อสายนะครับ แล้วก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องช่วยล้างจานนะครับ เครื่องล้างจาน เครื่องช่วยล้างแก้วนะครับ ก่อนที่ จะพันพลาเทปสีดำก็ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ยังไม่สร้างยานอวกาศนะครับ ตอนนี้ผมจะสร้างเครื่องช่วยล้างจานก่อน ให้รัฐบาลเขาสร้าง ยานอวกาศ ทีหลัง ช่วงโควิดนะครับ มันดูแลรักษาสุขภาพโดยการล้างมือก่อนรับประทานนะครับ อาหารทุกครั้งนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ ผมเองช่วงนี้ก็ อยู่บ้านครับ ตกงาน <laughs> นี่นะครับพันประเทปไว้เรียบร้อยนะครับ เสียดายนะครับของเก่า หลังจากนี้ก็จะ เก็บรายละเอียดก็คือ ติดประเทปไว้นะครับ สายไฟต่างๆ ตัวนี้ก็จะติดประเทปไว้นะครับ อันนี้ก็คือจากมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็ลงมาจากข้างบน ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้อันเดิมนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟอันเดิมนะครับ เสียบปลั๊ก ตัวนี้ผมจะลองนะครับ ว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะครับ ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วก็จะดูนะครับ ว่ามันจะหมุนไหมนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาใบพัดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หมุนนะครับหมุนแล้วนะครับตอนนี้หมุน ขวาหมุนซ้ายแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับในส่วนนี้ เราก็จะมาปรับในส่วนของ ซักแบบเร็วนะครับแบบปกติ แบบนุ่มนวลอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะปรับไปที่ ซักแบบ นุ่มนวลนะครับก็คือรอบมันจะช้านะครับเวลาซักเวลาล้างนะครับ เสร็จแล้วก็จะถอด ใบซักนี้ออกนะครับ นี่นะครับใช้น็อตขันแล้วก็ดึงซ้ายขวาขึ้นมา หาอะไรได้ก็จับ หมุนเข้าไปเพื่อจะถอดมันขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ มันเป็นลูกถ้วยนะครับลูกถ้วยร้อยสายไฟนะครับมันนั้น นะครับ มันก็จะมีซีลนะครับตรง แกนในส่วนของเกียร์เครื่องซักผ้านะครับมีซีลกันน้ำไหลลงไปนะครับเวลาซักผ้า น็อตของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนน็อตตัวใหม่ก็ต้องได้เกลียวเท่ากันนะครับน็อตก็จะเป็นขนาด2หุนนะครับ ยาว2นิ้วนะครับอันนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาเชื่อมติดกับน็อต2หุน2นิ้วนี้ก็คือเป็นน็อตขนาด3หุนนะครับ1นิ้วนะครับ มันก็จะหมุนลงไปอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับน็อต3หุ่น ก็จะแปะกันอยู่แบบนี้นะครับเราก็จะเชื่อมให้ติดกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเชื่อมแล้วนะครับ ไม่ได้เชื่อมนานแล้วนะครับผม ห่างเหินไปนานนะครับงานเชื่อม ติดดีครับตอนนี้เอา ใหม่นะครับ ปรับไฟเบาไปนะครับไฟตู้เชื่อมเบาไปติดนะครับ แว่นมันดำด้วยมองไม่ค่อยเห็นครับ แต้มประมาณสัก รอบๆนะครับ 4-5 จุดก็อยู่แล้วนะครับตอนนี้เชื่อม ตรงนี้ต้องให้ตรงนะครับถ้างอโคตรมันเวลามันหมุนมันก็อาจจะสายมากนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ นกเขาเยอะนะครับแถวนี้ นกเขานี่ถ้าไม่ขันนี่ยุ่งเลยนะครับ แสดงว่าผิดปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ เจียก่อนนะครับตอนนี้ ผมไม่เคยเห็นหมาเป็นใบ้สักทีนะครับแต่นกเขาก็ มันต้องขันนะครับ เอาแย่ผิดอีกใส่เข้าไปไม่ถูกนะครับผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่า มองกล้องด้วยนะครับมองโทรศัพท์ด้วย เนี่ยครับหมุนลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาเชื่อมต่อกับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับน็อตที่เชื่อมต่อกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกรุณากดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ หนึ่งกำลังใจก็คือคนดูเนี่ยแหละครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับ เนี่ยนะครับอุปกรณ์เครื่องมือช่าง มันจะเป็นเกลียวแบบนี้ครับเขาเรียกอะไรผมไม่ถูกไม่แน่ใจนะครับ มันก็จะ ผมก็จะเอาน็อต3หุ่นที่เป็นเกลียวหมุนเข้าไปนะครับตัวนี้ราคาไม่ ถึง50 บาทนะครับต่อตัวนะครับขนาด4นิ้วนะครับตัวนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าผมให้ดูนะครับมันจะมีเป็นแผ่นเป็น พลาสติกนะครับ มันจะเกี่ยวกับสกอตไบรท์ได้นะครับที่จริงเขาไปใช้กับลูกหมูหินเจียนะครับเอาไว้ขัดงานเกี่ยวกับงานขัดนะครับตัวนี้ ขนาด4นิ้วแล้วก็6 5นิ้วนะครับ นี่ครับสกอตไบรท์นะครับ ที่จะเอามาแปะ มันก็จะเกาะนะครับกับตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับมันจะเป็นงอๆผมเลือกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะครับพอแปะเข้าไปมันก็จะอยู่เลยนะครับ เจอกันไม่ได้ครับติดหนึบเลยนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ส่วนนี้มันจะมีแผ่นคล้ายๆกระดาษทรายของมันนะครับมันจะเป็นหยักๆเหมือนกันเวลามาประกบเข้ากันมันก็จะอยู่นะครับ ก็จะตัดตามรูปกลมนะครับตัวนี้ กรรไกรคมอยู่นะครับ มีวิธีการลับมีดนะครับในคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ด้านขวามือสุดนะครับในวิดีโอนี้นะครับ วิธีลับมีดในคมนะครับ เนี่ยนะครับเสร็จแล้ว ในส่วนของสกอตไบรท์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีโฟมด้วยเนาะ สีเหลือง สวยใช่ นะครับ อันละ20 บาทครับอันนี้ ก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้อาจจะไม่กลมเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรครับในส่วนด้านบนนั้นก็คือเวลาเรา เอาจานลงไปล้างไปวางกับมันเนี่ย มันจะหมุนไปทางไหนก็แล้วแต่มันนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ หากมันไม่อยู่นะครับ ถ้ามันไม่อยู่นะครับ ผมมีวิธีอย่างนี้นะครับ อันนี้คือประแจที่ขันเข้าไปนะครับ เขาเรียกประแจปางตายนะครับตัวนี้ ขันเข้าไปให้มันแน่นนะครับในแกนของแกนซักในถังนั่นเองนะครับ เบอร์17นะครับประแจเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับถ้ามันไม่อยู่นะครับ แต่จริงก็ มันก็อยู่นะครับแต่กดให้ดีๆนะครับ มันก็แน่นอยู่นะมันเกาะกันอยู่นะครับ เนี่ยครับหนังยางมัดเลยนะครับหนังยางวงนี่แหละ ไม่ถึงอีก ประมาณสัก แล้วแต่ตามใจครับตอนนี้ มัดเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับในกรณีที่ มันไม่อยู่หรือว่าเพื่อความแข็งแรงนะครับเสริมขึ้นมานะครับ เนี่ยครับมันก็จะ ยุบตัวลงไปนะครับฟองน้ำก็จะนูนขึ้นมา ตอนนี้ผมก็จะลองใส่ดูนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับหมุนลงไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขาใส่สกอตไบรท์สำหรับล้างชามกับจานนะครับมันจะสั้นกว่านะครับ มาดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจากเมื่อกี้นะครับจะเป็นน็อตตัวเมียนะครับตอนนี้ ตัวเมียขนาด3หุ่นน็อต3หุ่นนั่นแหละครับ จะใช้ท่อ PVC นะครับ แล้วก็เอาน็อต ตัวนี้ยัดเข้าไปนะครับ น็อตตัวเมียนะครับยัดเข้าไปในท่อ PVC แต่ก่อนที่จะเอาเข้าไปก็ต้อง ต้มน้ำให้ร้อนนะครับประมาณ100 องศานะครับ ให้ท่อ PVC มัน จืดออกนะครับ ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะครับ งาน DIY ทำไม้เกาหลัง แนะนำอยากจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ตรงด้านขวามือสุดของวิดีโอนะครับเข้าไปดูได้นะครับทำไม้เกาหลังจากท่อ PVC นะครับ นี่ครับยัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันแห้ง มันก็จะเป็นรูป หกเหลี่ยมนั่นเองนะครับมันก็จะเวลาหมุนมันก็จะแข็งแรงอยู่นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้หมุนน็อตออกมาได้นะครับ ส่วนที่ผมจับหมุนอยู่นั้นก็จะไปหมุนกับแกนเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็เดี๋ยวก็เอาสกอตไบรท์มา พันไว้แล้วก็เอา หนังยางมัดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะไปหมุนเข้ากับแกนตัวที่ทำไว้แล้วนะครับ กับน็อตตัวสองหุ่นนั้นนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ขาที่จะ ใช้ล้างแก้วนะครับ ขวดโหลน้ำนะครับ ที่มือเราล้วงไม่ถึงนะครับ ใช้น็อตเกี่ยวปล่อยนะครับ อาจจะขันยิงติดเข้ากับสกอตไบรท์เลยก็ได้นะครับ แต่นี่ผมจะทดลอง เอาหนังยางมาเกี่ยวก่อน ถ้ามันไม่อยู่ก็ยิง ติดสกอตไบรท์เข้าไปได้เลยนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พับแบบนี้นะครับ อันนี้ล้างแก้วแล้วครับ ตัวนี้จะเล็กนะครับ คือแก้วมันจะเล็กนะครับ มันจะมีซอกเนาะ พวกขวดโหลอะไรต่างๆนะครับ ที่มือเราล้วงไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ว่า เวลาล้างแล้วเนี่ยมันจะได้ผล ขนาดไหนนะครับ ขอขอบคุณ อีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมจนจะจบคลิปวิดีโอคลิปหน้าติดตามกันต่อนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ